ชาวไทยพวนบ้านหาดเสี้ยว อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย ร่วมกันจัดงานประเพณีแห่ช้างบวชนาคไทยพวนบ้านหาดเสี้ยว ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นปีที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ถือเป็นอัตลักษณ์ประเพณีของชาวไทยพวนบ้านหาดเสี้ยว โดยขบวนแห่ช้างเริ่มเดินจากวัดบ้านหาดเสี้ยว เข้าสู่ถนนเทศบาลบ้านหาดเสี้ยว ผ่านประรำพิธีหน้าตลาด โดยมีนายนพฤทธิ์ สิริโกศล ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยประธานในพิธีได้ให้อาหารช้าง เมื่อขบวนแห่ช้างบวชนาคได้เดินมาถึงสะพานซึ่งเป็นไฮไลท์ของงาน ขบวนแห่ช้างได้เลี้ยวลงแม่น้ำยมไปขึ้นอีกฝั่งบ้านใหม่ ซึ่งเป็นความสวยงามน่าประทับใจ ซึ่งช้างจะเดินเป็นขบวนพร้อมแยกย้ายไปบ้านเจ้าภาพแต่ละรายต่อไป สำหรับไทยพวนบ้านหาดเสี้ยว แต่เดิมอพยพมาจากเมืองพวน แขวงเมืองเชียงขวาง ประเทศลาว เข้าสู่ประเทศไทยในสมัยรัชกาลที่สาม ชาวไทยพวนได้อนุรักษ์ประเพณีของตนเองมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งงานประเพณีแห่ช้างบวชนาคไทยพวนบ้านหาดเสี้ยว เป็นงานที่มีชาวไทยและชาวต่างชาติให้ความสนใจ และเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมากในทุกปี กิติพรดวงจันทร์ รายงาน นายศิริวัฒน์บุปผาเจริญ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานในการเปิดงาน บ้านเกิดถิ่นกำเนิดพระยาพิชัยดาบหัก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่บริเวณอนุสรณ์สถานบ้านเกิดพระยาพิชัยดาบหัก บ้านห้วยคา หมู่ที่เก้า ตำบลในเมือง อำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ เพื่อเป็นการเชิดชูวีรกรรมของพระยาพิชัยดาบหัก ทหารเอกคู่พระทัยของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และเป็นวีรบุรุษร่วมกอบกู้เอกราชของชาติไทย นายนิดนิชัยบุญสุวรรณ นายอำเภอพิชัยกล่าวว่า พระยาพิชัยดาบหักมีถิ่นกำเนิดที่บ้านห้วยคา อำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ ต่อมาได้รับราชการจนเป็นทหารเอกคู่พระทัยของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และเป็นวีรบุรุษกอบกู้เอกราชของชาติไทย ด้วยความกล้าหาญและเสียสละเพื่อชาติบ้านเมือง โดยต่อสู้กับข้าศึกแบบตะลุมบอนจนดาบในมือหัก เมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบห้า และต่อมาประชาชนชาวอำเภอพิชัยได้ร่วมกันสร้างอนุสาวรีย์นี้ขึ้นณสถานที่แห่งนี้ ซึ่งเป็นสถานที่เกิดของพระยาพิชัยดาบหัก เพื่อเป็นเกียรติประวัติในความกล้าหาญรักชาติเสียสละของพระยาพิชัยดาบหัก การจัดงานในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเชิดชูวีรกรรมของพระยาพิชัยดาบหัก เพื่อการรักสืบสานประเพณีท้องถิ่น มีการจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนเพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจฐานราก รวมทั้งการส่งเสริมการท่องเที่ยวของอำเภอพิชัยและจังหวัดอุตรดิตถ์ ซึ่งงานจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ เจ็ดถึงเก้า เมษายนนี้ รวม สาม วัน สาม คืน โดยภายในงานมีกิจกรรมต่างๆอีกมากมาย นาคาคารดำ รายงาน นางชมัยมาศชาติเมธากุล ประธานบริษัทสุขภัณฑ์คริสติน่าประเทศไทยจำกัด ประธานที่ปรึกษามูลนิธิหลวงปู่สวงวัดไพรพนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษประธานในพิธีบวงสรวงในวันคล้ายวันละสังขารของหลวงปู่สวงครบ ยี่สิบห้า ปีโดยมีพระวินัยเมธีเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยพระเถรานุเถระและคณะสงฆ์เข้าร่วมในพิธีโดยมีคณะของพลตรีณัฐศรีอินทร์รองแม่ทัพภาคที่สอง ดอกเตอร์กัลยาณีธรรมจารีนายกสมาคมส่งเสริมเครือข่ายการท่องเที่ยวศรีสะเกษพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีและร้อยตำรวจเอกดรตีลุปทูปกระจ่างพร้อมคณะพุทธศาสนิกชนจากจังหวัดปทุมธานีเข้าร่วมในพิธีภายหลังเสร็จสิ้นพิธีบวงสรวงหลวงพ่อพุธวายาโมประธานมูลนิธิหลวงปู่สวงเจ้าคณะอำเภอภูสิงห์และเจ้าวัดวัดไพรพนาได้นำคณะศิษยานุศิษย์หลวงปู่สวงสองแผ่นดินไทยกัมพูชาและพุทธศาสนิกชนจากทั่วประเทศร่วมกันประกอบพิธีเปลี่ยนผ้าไตรหลวงปู่สวงโดยมีพลตรีณศรีอินทร์รองแม่ทัพภาคที่สองและพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างนายกอบจ.ปทุมธานีร่วมในพิธีเปลี่ยนผ้าไตรหลวงปู่สวงด้วย ซึ่งคณะศิษยานุศิษย์ได้ร่วมกันยกเอาโลงแก้วที่บรรจุสรีระสังขารของหลวงปู่สวงลงมาจากที่ตั้งโลงแก้วจากนั้นนำสรีระสังขารของหลวงปู่สวงออกมาจากโลงแก้วมาวางบนที่นอนรองรับซึ่งจัดตกแต่งไว้อย่างสวยงามก่อนจะนำเอาผ้าไตรจีวรมาเปลี่ยนเพื่อถวายแด่หลวงปู่สวง ในโอกาสนี้พระวินัยเมธีเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษได้ร่วมกันมอบรถยนต์ฉุกเฉินพร้อมอุปกรณ์ทางการแพทย์มูลค่ากว่า สองล้านหกแสนบาทให้แก่นายแพทย์วีรยุทธ์แก้วโมกผู้อำนวยการโรงพยาบาลภูสิงห์เพื่อนำไปใช้ในงานประจำโรงพยาบาลภูสิงห์ในการช่วยเหลือผู้ป่วยตามตะเข็บชายแดนไทยกัมพูชาต่อไป บุญทันทุศรีวันรายงาน ดร.นมาธิดากลับบ้านเกาะผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานในการเปิดเวทีรณรงค์สร้างการรับรู้และการเรียนรู้การเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมหรือ Green Day โดยมีนายจักรกฤษฝั่งชนจิตปลัดจังหวัดพังงากล่าวต้อนรับมีผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหัวหน้าส่วนราชการและเครือข่ายเกษตรกรเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก ได้ก่อนเปิดงานมีการเซ็นลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างสวนทุเรียนอินทรีย์อารมณ์ดีกับวิทยาลัยเทคนิคพังงาในการพัฒนาด้านวิชาการเทคโนโลยีและวิชาชีพ มีการมอบโฉนดเพื่อการเกษตรโดยสำนักงานปฏิรูปที่ดินให้กับเกษตรกรหกรายเพื่อใช้เป็นที่ดินทำกิน มีการแจกรางวัลและมอบเมล็ดพันธุ์สารชีวพันธุ์น้ำหมักปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงแหนแดงและชุดเพาะเห็ดฟางในตะกร้าให้กับผู้เข้าร่วมกิจกรรม ด้านนายอำนวยแออุดมเกษตรจังหวัดพังงากล่าวว่าสำนักงานเกษตรจังหวัดพังงาและภาคีเครือข่ายจัดกิจกรรมนี้ขึ้นเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้เกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ให้เกษตรกรทำการเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเช่นการไม่เผาในพื้นที่เกษตรกรรมการสร้างมูลค่าวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรการเพาะปลูกอย่างเหมาะสมสอดคล้องกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงรวมถึงการเชื่อมโยงตลาดสินค้าเกษตรเป็นต้น สุพจน์คำจันทร์รายงาน